วันลอยกระทง63วันลอยกระทงฮาโลวีน63เนาะ บ้านกกผึ้งบ้านกกผึ้งอ๋อเด็กๆ อันนี้ แมวพี่ตุ๊ก หลวงปู่ทองหลวงพี่เตี้ย อายา เจออันนั้นไม่ไหล อันนี้เดี๋ยวเตรียม ใส่โคมไฟ โคมไฟโคมไฟตะเกียง ท่าน้ำน้อย อ๋อทำท่าน้ำน้อยต่อ ทำท่าน้ำน้อย ดูชิ โอ๊ยเจ็บเท้า สวยงาม อันนี้ไหลลงไปห้วยหลังบ้านเป็นน้ำตกเล็กๆเป็นลำธารหลังวัด ลำธารหลังวัดกกผึ้งวนาราม มันก็เล็กๆเดี๋ยวต้องเคลียร์กันถ้ามีเวลาเนาะ อันนี้ก็ นี่แหละ ทำความสะอาดแม่น้ำกันก่อนนะคะเดี๋ยวทำจบงานก็ต้องมาเก็บกวาดกันอีกเนาะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว เล่นกันสนุกอยู่เลย